ช่วงนี้สนับสนุนโดย
บริษัทสตาร์ซันชัยจำกัดผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตใช้แล้วรวย สวัสดีครับท่านัผู้ชมครับพบกับรายการไขเกษตร
สวัสดีคร บ ประเทศไทย
กับผมสายเชียร์วงศ์วิโรจน์ครับ
กับผมนุ้งหนิงสิงหราชครับ
<laughs> หรือว่าจ่าสิงห์นะครับท่านผู้ชมคงรู้จักกันดีนะครับ
นี่ ครับ
วันนี้เรามีพิธีกรรับเชิญซึ่งเป็นดารานักแสดงจากทีวีช่องสาม
เออครับผม
นะครับนี่ครับนี่คือจะ
ชื่อเรื่องชื่อเรื่องว่าเข้าไป
เอาชื่อเรื่องนะครับจากละครผู้กองยอดรักครับ
ครับผู้กองเจ้าเสน่ห์
ดูได้ทุกวันเสาร์
วันอาทิตย์โอ้กลับแล้วกลับแล้ว
เดี๋ยวก่อนล้อเล่น
ทำไมฮะ โอ้
เออแม่
โหคิดว่าจำกันไม่ได้แกล้งกันใช่ไหมเนี่ยเอ
<laughs> วันนี้เราอยู่ไหนหนึ่งหนิง
อ วันนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์เจ้าพระยาภักดีชุมพลหรือเจ้าพ่อพญาแลเป็นเจ้าเมืองแห่งเมืองชัยภูมิครับ
ถูกต้องครับ
อืม
แม่ท่านผู้ชมครับเราจะไม่สามารถเดินทางมาที่จังหวัดชัยภูมิได้เลย
ทำไมครับ
ถ้าเราขาดผู้สนับสนุนรายการไงคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรา
บริษัทสตาร์ซันชายจำกัด
ซุปเปอร์ซันฮีโร่ซันไคโตซานผู้สีปลดหนี้เกษตรกรไทย
ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์เม็ดตราสดชื่นปุ๋ยสีแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เนื้อแน่นโตเร็วซันไคโตซานสำหรับสัตว์ครับ
นี่
รายการไขเกษตรประเทศไทยของเราก็เป็นรายการที่จะพาท่านผู้ชมติดตามชีวิตคนเกษตร
ครับ
ที่ทำการเกษตรจนประสบความสำเร็จและได้รับการยกย่อง
นี่ ให้เป็นเกษตรกรดีเด่นด้วย
ให้ ถูกต้องนะครับ
ว่าแต่ว่าคุณสายเชียร์ครับวันนี้คุณพาผมมาที่นี่ พาผมมานอกจากกราบไหว้ท่านภักดีชุมพลแล้วจะพาผมไปดูเกษตรที่ไหนครับ
ไปหาคุณแม่กองงัน
คุณไม่
จำนงบุญนะครับ
รอ
แน่คุณรู้ไหมรายการเกษตรของเราทำเพื่ออะไรเนี่ย
ทำเพื่ออะไรล่ะคุณ
แหมเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่
รอ
เออจะได้ มีวิธีการกรรมวิธีเทคนิคในการทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จ
รอโอ้โหแสดงว่า
อ่า
เกษตรกรนี่จะต้องเก่งพอสมควร
อ้าวแน่นอนนะครับ
อุ้ยอย่าช้าเลยคุณพาไปผมเห็นหน้าค่าตาเขาผมอยากเจอเขาเหลือเกิน
ถูกต้อง เอาไปได้เลยท่านผู้ชมครับเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกับคุณแม่กองงันจำนงบุญครับ
เอ้ย ครับพาไปเลย
ตามผมมาครับ
ไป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 ด้วย เนี่ยโอ้ย โอ้ยหยุดทำไม
มันเลยแล้วดิ
เลยอะไรผมบอกผมมาชัยภูมิชัยภูมิมันเลยอะไรแล้ว
นู่นน่ะ นี่ไงตรงที่เราจะมาในบ้านเฝ้าเนี่ย
โอ้ย
เออ
นี่อยู่นี่เอง
มีทางนี้ทางนู้นด้วย
มันจะพาไปนู่นไปนู่น
วันนี้ไม่ถึงแน่เลย เอามาถึงแล้วชีวิตทัวร์
ถึงไหนอีก โอ้โหนี่พาผมเดินไปมามานี่
ก็เนี่ยอ่านดูศูนย์ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านตั้ง
โอ
นี่แหละเขาบอก
้
คุณแม่อยู่ไหม
เออ อ่ะ โอ้นี่
แม่ครับ
เดี๋ยวได้ประทานโทษครับคุณสายเชียร์ไม่ทราบว่าพาผมมาหาเกษตรกรหรือพามาหาหนูนาครับคุณ
เอาเกษตรกรหาคุณแม่หาแม่กอง้งัน
โอ ผมอยากเจอจะจะขาดอยู่แล้ว นี่เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณแม่
โอ้โห
ะ
ออดอ้อนเป็นลิเกนะคุณอันนี้ใครบอกแนะนำนิดนึง
อันนี้คือคุณแม่กองงันครับจำนงบุญ
ด้วยเพราะครอบครัวประกอบอาชีพปลูกหม่อนเพื่อเลี้ยงไหมสำหรับทำเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มจึงมีแนวคิดต้องการอนุรักษ์วัฒนธรรมวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเอาไว้ให้ชนรุ่นหลังได้สืบทอดต่อไป และสานต่อภูมิปัญญาวิถีชีวิตต่อจากครอบครัวดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชนให้มีกินมีใช้อยู่ดีกินดีมีความสุข ก่อให้เกิดความรักถิ่นฐานบ้านเกิดของชาวชุมชนและคนรุ่นหลัง จึงได้รับการยกย่องให้เป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นางกองงันจำนงบุ
คุณแม่กองงันจำนนบุง
ครับถูกต้อง
โอ้สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครั้งครับผม
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับเอ่ย
ตอนนี้มัดหมี่ค่ะ
มัดหมี่
เป็นผ้าไหมมัดหมี่คือลายมัดหมี่
เออ
โอ้
ค่ะ
คงจะกินได้สักหน่อยอ่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ไม่ อันนั้นไม่ไม่ใช่บะหมี่
อ่ามัดหมี่ก็คือเป็นผ้าไหมมัดหมี่ค่ะ
มัดหมี่คือผ้า
ข้าวไหมมัดหมี่
ค่ะ
นี่นี่แหละที่ผมอยากรู้นะคุณสายเชียร์ว่าที่มาที่ไปก่อนที่จะมาทำอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ทำอะไรมาก่อนครับ
ก็ เริ่มจากการเลี้ยงไหม
ครับ
ค่ะเลี้ยงไหมเสร็จแล้วก็มาสาวเป็นเส้น แล้วก็มาเข้าขบวนการ
ครับ
เป็นมัดหมี่จะทอผ้าไหมเป็นมัดหมี่ผ้าไหมมัดหมี่ค่ะ
เอ่อ ไหมแล้วไหมจริงๆอันนี้อันนี้ผมถามด้วยความรู้สึกจริงๆนะครับว่า
ค่ะ
ไหมจริงๆแล้วมันเป็นพืชหรือเป็นสัตว์แม่
เป็นสัตว์ค่ะ
เป็นสัตว์
ค่ะ
เป็นสัตว์
ตัวไหมมันเป็นสัตว์
อ๋อ
ค่ะเป็นสัตว์
มันเหมือนพวกหนอนพวกบุ้งพวกอะไรพวกนี้
อย่าง มันมันค่ะมันประเภทเดียวกับพวกหนอนพวกเนี้ยค่ะเป็นเป็นตัวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะการเลี้ยงตัวไหม
ครับ
อ๋อ
นะคะ
โอ
ค่ะเดี๋ย้วพาไปดู
ทุกขั้นตอนเลยว่างั้น
ทุกขั้นตอนคือตรงนี้เลี้ยงครบครบวงจรทั้งหมด
ครับ
เริ่มจากการเลี้ยงปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็มาทอเป็นผ้าไหมค่ะค่ะ
อ๋อตั้งแต่เป็นไข่เลย
อืม
ตั้งแต่เริ่มเป็นไข่
ครับ
ค่ะไข่ไหมเพาะพันธุ์กันเองค่ะ
ก่อนที่จะรู้จักไหมนี่จริงๆแล้วผมถามสักคำเลยครับ อยากรู้จักแม่แม่เขาเป็นใครมาจากไหนครับแล้วคุณทำไมต้องพาผมมาหาคุณแม่
อ้าวคุณแม่นี่เป็นเกษตรกรดีเด่นปีนี้
เหรอปีห้าหกเลย
อ่า เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงหม่อน
ครับ
เลี้ยงไหม
เลี้ยงไหม
ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมไหมแม่
ใช่ค่ะใช่
อ่า
ไม่ใช่ผูกไหมเลี้ยงหม่อนจะบ้า
ไม่ไม่
ปลูก
แล้วคุณ
เกี่ยวกัน
ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมค่ะ
ครับ
หม่อนบ้านแกกินไหมไง
ไม่ใช่ก็สงสัยเรื่องสลับกัน
อ่า
คุณแม่ก่อนหน้านี้คุณแม่ทำทำงานอะไรก่อนครับ
ก่อนหน้านี้ก็ทำไร่ทำนาเนี่ยค่ะ
อืมเกษตรกร
ครับ
อ่าค่ะกับป้าเองก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่
ทั่วไป
อยู่ในหมู่บ้านนี้ค่ะเป็นครอบครัวที่เลี้ยงไหม
ครับ
ครับ
มาตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ก็คือว่างจากการทำไร่ทำ
อ่า
อ๋อ
นาแล้วก็
ค่ะว่างค่ะใช่
เลี้ยงไหมไปด้วย
ก็เลี้ยงไหมมาสืบทอดจากปู่ย่าตายายมา
สืบทอด สืบทอด
ครับ
ค่ะตรงนี้ค่ะ
สืบทอด อันนี้เหมือนมรดกเลยนะคุณ
ค่ะเหมือนมรดกค่ะ
อ๋อ
มรดกอย่างดีด้วยไม่ใช่มรดก
ค่ะ
ทำกันมาแต่บรรพบุรุษเลยว่า
ใช่เ
ค่ะ
งั้น
ป็นภูมิปัญญา
ทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใช่ ถูกต้องครับ
ครับ
ชุมชนในชาวบ้านนี้ส่วนใหญ่ก็จะจะเลี้ยงไหม
ครับ
ครับ
ค่ะมาตั้งแต่ค่ะ
ครับ
อ๋อชาวบ้านละแวกนี้โดยส่วน
ครับ
ค่ะละแวกเนี้ยค่ะปลูก
ใหญ่ก็จะจับอาชีพนี้ด้วย
ครับ
หม่อนเลี้ยงไหม
แต่ก็ยังทำไร่ทำนาเป็นอาชีพหลักอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ ทำไร่ทำนาค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้จะเป็นอาชีพเสริมการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแต่ปัจจุบันนี้จะเป็นอาชีพหลักแล้วล่ะการทำนาก็รู้สึกว่าทำไม่กี่วันมันก็เสร็จ
ครับ
ครับ
นะคะแล้วก็มาส่วนใหญ่ก็จะมาเลี้ยงไหมทอผ้าไหม ค่ะ
อืม
แล้วแล้วคุณแม่มีครอบครัวแล้ว
หมู่บ้านนี้ค่ะ มีแล้วค่ะมีลูกสองคน
ถ้าขนาดนี้ไม่มี
อ่าลูกสาวลูกชายครับ
ค่ะ <laughs> มีลูกชายสองคนค่ะ
อ่า
อ่ะอ๋อ
ค่ะ
ก็รายการของเราก็จบแค่นี้นะครับผมว่า
ลูกชาย เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ลูกชายก็เราก็สัมภาษณ์ได้โอ้โห
ก็จะไปคุยลูกชายเขาต่ออีกไง
อ๋อแหมอ๋อเดี๋ยวนี้ชอบเดี๋ยวนี้เบี่ยงเบนนะ
ค่ะ
ไม่ได้ขนาดนั้นชอบความสามารถเขา
อืมครับคุณคุณแม่ครับคุณแม่อายุเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ตอนที่อายุห้าสิบแปดปีค่ะ
ห้าสิบแปดปีมีพี่น้องกี่คนครับ
ค่ะ พี่น้องร่วมท้องทั้งหมดสี่คน ค่ะ
คุณแม่นี่เป็นคนที่เท่าไหร่ฮะ
อ่า แม่เองเป็นคนที่สองค่ะคนโตก็ประกอบอาชีพอยู่ที่กรุงเทพ
อืม
ไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเลี้ยงไหมอะไรพวกนี้
ค่ะ ไม่ได้เลี้ยงไหมค่ะ
ไม่เกี่ยวเลย
เอ่อก็อาชีพอื่นไป
อ่าเป็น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 ผู้ชาย
ครับผมเป็น
นะคะ
ครับ
พี่ชายว่างั้นเขาเป็นผู้ชายครับ
ค่ะเป็นพี่ชาย
คุณคุณตาคุณยายยังอยู่มีชีวิตอยู่
ค่ะ อ่าตอนนี้เสียแล้วค่ะคุณตาคุณยายเสียชีวิตไปหมดแล้วค่ะ
อ๋อครับผม
ก็เหลือแต่พี่น้องร่วมท้อง
อืม
ครับ
กันนะคะ
ครับ
เอาเอาไปนว่าพี่น้องสี่คนเนี่ยกี่คนครับที่มาจากอาชีพนี้
แล้ว น้องสี่ สี่คนก็ คนคนที่สามก็คือน้องถัดไป
น้องถัดจากแม่
น้องถัดไปก็ จะเลี้ยงไหมเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ค่ะก็อยู่ในชุมชนบ้านนี้ค่ะ
ครับ อ๋อคือคือมีความรู้ทางด้านนี้โดยอัตโนมัติอัตโนมัติเพราะเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วแล้วคุณพ่อยังอยู่ไหมครับคุณพ่อ
นิดนึง
คุณพ่อก็เสียหมดแล้วค่ะ
อ๋อเหรอคุณแม่อยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
หมายถึงว่าแฟนของแม่
อ๋อคุณพ่อ สามี
ใช่ครับสามีของคุณแม่
อ๋อยังอยู่ค่ะยังอยู่
ยังอยู่โอ้เกือบไป
เกือบแล้วไงคุณเอ้ย
<laughs> ยังอยู่
แล้วเกือบไปแล้ว
หมายถึงว่าพ่อของพ่ออีกที
ค่ะ ยังอยู่เอ่อค่ะ
คือสามีคุณแม่เขา
ใช่ใช่
สามียังอยู่ค่ะยัง
ยังอยู่ยังอยู่
สามีก็ยังอยู่ฮะฮะ
อยู่ก็ช่วย ช่วยในด้านการเลี้ยงไหมเนี่ยค่ะช่วย
ครับ
ดายหญ้าแปลงหม่อน
ครับ
ครับ
อ่า
ครับ
ช่วยเก็บใบหม่อนเลี้ยงไหม
ครับ
ค่ะช่วยกัน
แล้วแล้วแล้วลูกชายสองคนของคุณแม่เนี่ยช่วย
ลูกชายสองคน
ช่วยอะไรได้บ้างครับ
ลูกชายจะช่วยในช่วงช่วงที่ไหมมันโต ตัวไหมมันโต
อืม ครับ
ต้องใช้แรงงานหลายคนหน่อยช่วย
ลูกชายก็ใช้แรงงานได้ด้วยให้เขาไป
ค่ะ ช่วยช่วยเก็บใบหม่อนเวลาสาวไหมเขาก็มาช่วยตักดักแด้อะไรพวกนี้ค่ะ
เก็บ ใบหมอนอ่า ดักดักแด้ได้รุ่น
ค่ะ ค่ะทุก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 อย่างเขาช่วยได้ทุกอย่างค่ะตรงนี้ค่ะ
อ่ะฮะอ๋ออ๋ออ๋อแล้วแล้วลูกชายเรียนหนังสืออยู่หรือเปล่าฮะ
เรียนเขาจบ
จบ
มหก
อ๋อจบมหก
ค่ะจบมหก
ยังไม่ได้ต่อใช่ไหม
ยังไม่ได้ต่อค่ะไม่ได้ต่อ
อ๋ออืม
อันนี้คือพัก
ค่ะ
อืม
เรียนหรือว่า
ค่ะ
กะว่าให้มาช่วยทางบ้านอย่างเต็มตัวเลยว่า
ค่ะมาช่วยค่ะมาช่วยแม่เพราะว่าแม่มีมีลูกสองคนไม่มีลูกผู้หญิงเป็นผู้ชายทั้งหมดก็เลยมาช่วยตรงนี้ค่ะมาช่วย
อืม เลี้ยงเลี้ยงหมอนเลี้ยงใหม่แล้วไปทำอย่างอื่นได้ไหม
ก็มีเวลาทำอย่างอื่นแม่ก็จะทอผ้าไปด้วยอะไรไปด้วยเวลาเวลาไหมยังไม่โตเราก็มีเวลาที่จะไปนั่งทอผ้า
อ๋อ
ยากไหมแม่ผมถามจริงกับอาชีพตรงนี้
จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะคะ
ครับ
การเลี้ยงไหมเนี่ยช่วงที่มันมันเล็กๆอยู่ก็ไม่ยากเท่าไหร่แต่เวลาโตเขาจะกินใบหม่อนเยอะ
ครับ ครับ
เราก็ต้องเร่งเก็บใบหม่อนให้เขากิน
ครับ
ค่ะถ้าเลี้ยงเยอะต้องช่วยกันหลายๆคน
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็องค์กรเราว่า
ค่ะใช่ใช่
ปริมาณ
แค่ไหน
ค่ะปริมาณการเลี้ยงของเราจะใช้บุคลากรมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ตรงนี้ค่ะต้อง
อืม
ครับ
ช่วยกัน
แล้วนี่นี่คุณแม่เลี้ยงเยอะไหมเนี่ย
ค่ะ อันนี้รุ่นนี้แต่เป็นรุ่นรุ่นนะคะเราจะเลี้ยงเป็นรุ่นรุ่นไป
ครับ
คือรุ่นหนึ่งน่ะปกติ ระยะเวลาของการเลี้ยงไหมรุ่นหนึ่งหนึ่งเดือนเต็มเต็ม แต่ทีนี้ที่ป้าที่ป้าได้รับเป็นเกษตรกรดีเด่นป้าเลี้ยง ปีหนึ่งได้ยี่สิบสี่รุ่น
อ่า
ยี่สิบสี่รุ่น
ค่ะยี่สิบสี่รุ่น
ยี่สิบสี่รุ่นนี้คือ
อ๋อแล้วแล้วแล้วโดยปกติเขาเขาเลี้ยง
คือรุ่นหนึ่งอายุของเขานะอายุของเขาก็จะมาเป็นรังเป็นเส้นนะคะอายุของเขาหนึ่งเดือนเต็มเต็ม
อ๋อ
หนึ่งเดือนเต็มเต็ม
ค่ะแต่ ถ้าหนึ่งเดือนเราเลี้ยงเฉพาะหนึ่งรุ่นมันก็ได้ ปีหนึ่งก็ได้แค่สิบสิบสองรุ่น แต่ทีนี้ป้าเลี้ยงได้ยี่สิบสี่รุ่นต่อปี ค่ะ
ขอขอบคุณบริษัทสตาร์ซันชัยจำกัด ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตใช้แล้วรวย